ครับสวัสดีครับสวัสดีแม่ครูรัตดานะครับส
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
วัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับค
ะ
ลูกสวัสดีค่ะ
รับผม
ค่ะ
แม่ดวงค่ะทางช่อง YouTube นะคะ
ครับผม ครับ ครับวันนี้ ครับผมก็มาพบปะพบเจอกัน
สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ค่
ครับผม
สวัสดีค่
ะ
ครับก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะแม่เนาะ
ะ ค่ะ
ครับผมวันนี้ก็มาตามแนวทางของแม่ครูเห็นว่าหลังจากที่แอดมินมาตามไปแล้วฝันดีใช่ไหมแม่ครู
ค่ะฝันดีว่าได้เกี่ยวข้าวกับผู้ใหญ่บ้าน
เออ
จ้ะก็ไม่รู้ว่าจะตียังไงหรือเลขเข้าแล้วหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้นะคะ
เกี่ยว ค่ะ
เออ
จ้าไม่
เกี่ยวเกี่ยวอยู่นาตัวเองไหมคะแม่
ไม่รู้นาใครนะลูก
อืม ค่ะ
อ่า
แต่ว่าเหลืองเต็มทุ่งเลยบ่
อืม
เหลืองเต็มทุ่ง
คะแม่
เออ
อืม
ที่เห็นแน่ๆคือผู้ใหญ่บ้าน
อืมปุย
ค่ะ เกี่ยวกันสองคนจั่งซี้บ่ค่ะ แม่ลัดดากับผู้ใหญ่บ้าน
หลายคนแต่เราไม่ค่อยรู้จักใครอย่างนี้นะคะ
อืม
ค่ะ
ครับผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ชายใช่ไหมแม่
เป็นผู้ชายค่ะนี่บ้านตรงนี้เอง
อื มครับครับผมอืมเนาะ
ฝันดีเดะ
ก็
ฝันได้เกี่ยวข้าวนะคะแต่ว่าตีเป็นเลขก็ได้เดะ
เออ อืมครับ
เพราะว่ายายสายก็เคยฝันแนวนี้เนาะ
เออ เออใช่ๆอาเดี๋ยว
เลขเพิ่นก็เข้า
เออเดี๋ยวให้แม่ครูจุดธูปจุดเทียนบอกปู่ปู่แปดศอกกับปู่อันนั้นก่อนเนาะปู่นี่ก่อนปู่ดำก่อนปู่งู
ค่ะ
จ้า
ใหญ่ก่อน
ปู่ย่างูใหญ่ปู่แปดโศก
ครับเพราะว่า มารอบก่อนก็ไม่ได้จุดนะครับท่านผู้ชมเนาะจุดธูปจุดเทียนบอกเพื่อนก่อนเนาะบอกกล่าวให้เพื่อนดลบันดาลให้สามตัวงวดนี้เพราะว่ามีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับบ้านแม่ครูด้วยไฟไหม้นะครับเกิดไฟฟ้าลัดวงจรแต่มันมันไม่ไหม้บ้านเนาะแม่ครูเนาะ
จ้ามันลุก
อืมโชคดีมาก
แปลกมาก
ลุกเป็นไฟเลยลุกแบบบุ้มเลยอ่ะเสื้อผ้า
นะคะ
อืม
ก็อยู่ตรงนั้นเลยลูกเอ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ครู
้ยยายก็อยู่ตรงนั้นน่ะ
ครับเดี๋ยวให้แม่ครูเล่าให้ฟังเนาะ
แม่ที่ป่วยติดเตียงนะโอ้ยเมื่อวานจนจะช็อกอ่ะ
ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์แล้วปู่ท่านมาช่วยเนาะแม่เนาะ
ใช่จ้ะ
อืม
กระเป๋าอะไรอยู่ตรงนั้นหมดเลย
เป็นเพราะไฟฟ้าลัดวงจร อย่างงี้เนาะค่ะเนาะ
จ้า
น่ากลัวนะ
อืม น่ากลัวไฟฟ้าลัดวงจร
อืมเดี๋ยวให้แม่ครูเล่าให้ฟังนะครับเหตุการณ์เนาะ
ให้แม่จุดธูปก่อนเนาะลูก
ครับ
ค่ะ
มารอบก่อนก็ไม่ได้จุดเนาะนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสา มิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมา มิ วันนี้ทางช่อง YouTube ของน้องนิวพาโชค เจน้อยพารวย แม่ดวงพารวย มาขอถ่ายออกคลิปขอ เลข วันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดนะ ปู่ปู่แปดศอกอัญเชิญปู่แปดศอกปู่พญางูใหญ่ พ่อ แม่ผมหอมแม่มวยนางนี เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่ชีวก ปู่องค์ดำแสนสิริปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาพ่อพิฆเนศ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ณที่ตรงนี้เปิดดวงเปิดโชค เปิดบุญเปิดวาสนาเปิดบารมีให้กับลูกหลาน ทุกคนแล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ที่ได้มาถ่ายด้วยนะเจ้าค่ะ ขอมาช่วยลูกช่วยหลานให้พ้นทุกข์พ้นยากได้วิทย์หนี้วิทย์สินเออปู่ปู่แปดศอกปู่พญางูใหญ่ เทพเทวดา แม่มวยนางนีแม่ผมหอมช่วยลูกด้วยนะเจ้าค่ะ ให้มา เลขเด็ด เด็ดเด็ดตรงๆนะวันที่สองพฤษภาคมนี้ที่จะถึงใกล้จะถึงแล้ว
สาธุนะคะ
สาธุสาธุครับผมเอาใครมาเปิดดนตรีนะครับท่านผู้ชม อ่ามวนขนาดประเทศ อืมครับ เนาะก็เล่าถึงเรื่องความฝันของแม่ครูแล้วก็มีปาฏิหาริย์อีกเรื่องหนึ่งมันเป็นยังไงครับแม่ครูที่ว่ามันเกิดเกิดเหตุเกิดเหตุที่บ้านแม่ครูเมื่อ
ค่ะลูกคือเมื่อวานเนาะ
ครับ
ให้ช่างเขามาทำเตียง
ครับ
แล้วก็ทำร่ม เหมือนกระต๊อบนะมีร่มหลังคาเนาะเพื่อ
ครับ
ค่ะ
จะได้พาหลานหลบฝนเนาะ
ครับผม
จ้ะ มันหน้าฝนแล้วเพราะว่าใต้ร่มมะม่วงที่อยู่ทุกวันน่ะมดคันก็เยอะแล้วก็มันเป็นที่ลุ่มด้วยเวลาฝนตกนิดหน่อยน้ำมันก็ขังเนาะ
อ๋อ ครับผม
ค่ะ
จ้ะก็เลยเอ้าทำเตียงเพื่อให้หลานพาหลานหลบฝน ทีนี้ช่างก็ อ่าออกเหล็กเนาะเชื่อมเหล็ก
ครับผม
ทีนี้ไฟมันมันได้ยินเสียงไฟนะลูก
อ๋อมัน
อืม
ตึ้ม
มันมัน spark กันแล้วมันก็เลยตุ่ม
ใช่ ทีนี้ ได้ยินเสียงแม่เรียกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยไฟไหม้ไฟไหม้ช่วยด้วยพากันวิ่งขึ้นมากันหมดน้ำไม่มี
ค่ะ
อืม
ใครได้เอาขึ้นมาสักคน
ครับผม
ไฟก็ลุกตรงเสาน่ะไหม้จนดำแล้วน่ะปลั๊กอะไรมันมันเปื่อยหมดนะลูก
อืม อา
เสื้อผ้าแม่ก็อยู่ตรงนั้นกระเป๋าก็อยู่ตรงนั้น
ครับ
งึดหลาย
ครับ แต่แปลกไม่ไหม้เลย
ไม่ไม่ ยายก็ได้แต่กลัวกลัวจนสั่นหมดน่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เออ
แล้วก็ผ้าห่มอะไรก็อยู่กับเตียงยายหมดเลยน่ะพับไว้น่ะตรงไอ้
ครับ
ตรงไอ้ขาไอ้
ปลายเตียงอย่างงี้เนาะค่ะ
ปลายเตียงน่ะลูกนั่นแหละพับจะพับพาดไว้ตรงเหล็กอ่ะ
อ๋อครับผม ครับ ๆ
เออแม่เห็นแม่จะช็อกที่แม่ก็ได้น้ำกระติกน้ำที่เตรียมให้ช่างน้ำแข็งอ่ะหนึ่งกระติกอ่ะ
เออ
ยกใส่หน้าต่าง ให้ช่างเอาจากแม่น่ะสาด
ครับ
น้ำหนึ่งกระติกก็เอาเอาอยู่นะ เออไฟมันก็มอด
อืม ครับผม
ค่ะ
โอ้ยตกใจกันจนลูกสลดหดหัว
อืมก็เลย
อืม
ช่างว่าคิดไม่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 ทันว่าจะได้น้ำยังไงได้ให้ได้เอาแม่ลงไปก่อนอย่างนี้น่ะ
ค่ะ
เออ
เออเรื่องอันนั้นไว้ทีหลังก็ว่าไง
เออ
จ้ะ
แล้วบ้านแม่ครูนี่มีแต่ฟืน มีแต่ไม้
มีแต่ฟืนมีมีแต่ไม้แล้วก็มีแต่เสื้อผ้า
ไม้
เออ
ไม้มีแต่ไม้ไม่มีอะไรนั่นเลยค่ะ
ครับ
จนแม่ว่าโอ้
อืม
ยองค์ปู่ช่วยลูกช่วยหลานขอบคุณองค์ปู่เนาะเราก็คิดถึงแบบนี้แหละ
ครับ ครับ อืม ก็คือได้คิดถึงว่าองค์ปู่เนี่ยท่านช่วยเอาไว้
ใช่ลูก
นะครับ ไม่งั้นคงจะไป
ไปแล้วป่านนี้ไม่รู้ยังไงดอกไอ้ไม้ก็ไม้ผุผุด้วยเนาะ
ถึงไหนถึงเออ อืม ครับ นี่แหละฟืนอย่างดีเลยแหละครับแม่ครู
ใช่ ใช่
เป็นฟืนอย่างดีเลยแหละอืม
ใช่ โอ้
ครับ ก็สาธุองค์ปู่เนาะ
แม่ว่า จ้า
นะครับผม ดีนะไฟมันไม่ไหม้แรงเนาะแม่ครูเนาะ
จ้าแต่มันลุกนะลูกเสา
อืม ก็ถือว่าเป็น เออ
ค่ะ
ไหม้จนแบบ สลดกันหมดน่ะ
เออ
ดีที่ที่ดับทัน
มันไม่ใช่ไหม้ธรรมดานะมันบึ้มเลยนะแต่ทำไมเสื้อผ้ามันไม่มามันก็อยู่ติดกันตรงนั้น
ค่ะ
มันมันไม่ไหม้มาเสื้อผ้าเนาะ
เอง ถ้ามาติดเสื้อผ้ามาไหม้เสื้อผ้ายายป่านนี้ลูกเอ้ยไม่พอถึงสิบนาทีหรอกไฟมันเร็วนะเนาะ
อืม ครับผมเร็ว
ค่ะ
ถ้าถ้าเสื้อผ้า
มาก
แปลกมากเลยลูก
มันไม่ไหม้มาถึงเสื้อผ้า
ไม่เลยมันอยู่ติดตรงนั้นเองก็แม่ไว้ติดตรงนั้นเองลูกกระเป๋าก็อยู่ติดตรงนั้นแหละ
เออ ครับผม ครับ
ค่ะ
ถือว่าองค์อู่ท่าน องค์ปู่ท่านได้ ได้ช่วยแล้วเนาะแม่ครูเนาะ
จ้าแม่ว่าปาฏิหาริย์ปู่จริงๆเลยลูก
อืม ครับผม อืม แปลกเนาะ
ปู่ยังอยู่เคียงข้างอยู่เลยปู่ไม่ไปไหนหรอก
ครับผม
ค่ะ
อืม ก็คือสิ่งที่แม่ครูยังอยากจะทำ ก็คือนำปู่แปดศอกท่านขึ้นมาไว้ด้านบน
ขึ้นมาบนบ้านจ้ะเป็นบรมครูของแม่ครูเลยต่อไปคือยึดปู่แปดศอกเลย
ครับ ครับ ก็เลยว่าก็ยัง
ปู่พญางูใหญ่จ้ะ
ครับผม ก็เลยตั้งใจจะทำอยู่ แต่ว่าทำวันพรุ่งนี้เนาะแม่ครูเนาะ
จ้าแม่จะทำพรุ่งนี้วันพฤหัส
ครับ ครับ
วันขึ้นห้าค่ำด้วยลูกเป็นวันงามวันดีวันครู
ครับผม
วัน
ด้วย
ครับ
วันครูด้วยเนาะ
เออ วันดีนะ
จ้า ลูก
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมเนาะ วันดีนะครับ
จ้า
อืม แล้วทีนี้ก็เลยเกี่ยวกับคุณยายเนาะ คุณยายเนี่ย งวดก่อนท่านบอก สองสองเจ็ดใช่ไหมครับแม่ครู
สองสองเจ็ดค่ะ
เออ ครับผม อ้าว แล้ว อั่น พี่เลี้ยงคนที่ช่วยแม่ครูประจำนี่ วันนี้ไม่ได้มาใช่ไหมครับ
ไม่ได้มาค่ะแกติดธุระค่ะ
อืม ครับ ครับผม เห็นแกเล่าให้ฟังอยู่ครับแม่ครู บอกว่ายายน่ะบอก
จ้า
สองสองเจ็ด นะครับ
จ้า
อืม ก็เลยว่าทีนี้งวดนี้เนี่ยไหนๆก็มาแล้วก็เอาทั้งแนวทางของแม่ครูเนาะ แล้วก็เอาของคุณยายไปด้วย
จ้าลูก ของยายไปด้วยจ้า
นะครับผม ก็เพิ่มให้เป็นโค้งสุดท้ายเนาะ
จ้า
ทีนี้แม่ครูเนี่ยฝันเกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านว่าได้ไปเกี่ยวข้าวเนี่ย ส่วนตัวแม่ แม่ครูจะตีเป็นเลขตัวไหนครับ
ไม่ไม่รู้จักตีอ่ะแต่แม่ชอบก็คือหนึ่งเจ็ด
อ๋อ
ที่แม่ชอบเลขนะเพราะว่าแม่ปล่อยปล่อยกับช่องลูกเนาะ
ครับ
ทีนี้ตกกลางคืนมาแม่มาฝันว่าได้เกี่ยวข้าว
อ๋อ ครับ
ก็เห็นผู้ใหญ่
ครับ ๆ ก็คือ
ชัดเจนมากเลย
ก็คือแอดมินมาถึงตอนกลางวัน ถ่ายเสร็จปั๊บ ตกค่ำมา คุณแม่ฝันเลย
จ้าแม่ฝันเลยแม่ก็เลยว่าเอ๊ะฝันดีเด้ฝันอย่างนี้
อืม เออ หรือมันจะเป็น เก้าหนึ่งเจ็ด หรือเปล่าเนาะแม่เนาะ
แล้วก็ฝันว่าคืนต่อมาได้เอ่อไปเก็บดอกอะไรนะพุทธรักษานะ
ครับ
สีเหลืองว่าเอามาไหว้
ครับ
ไหว้องค์ปู่นี่แหละ
ครับ อืม ส่วนตัวนี่ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดเป็น ไม่เป็น เก้าหนึ่งเจ็ด แม่ครูคิดว่าอาจจะเป็นตัวนี้ สี่เก้าห้า อย่างงี้ก็ได้เนาะแม่ครู
จ้าจ้าลูก
เพราะว่าแม่ครูส่วนตัวตีเป็นผู้หญิง ผู้หญิงตีเป็น สี่
เป็นสี่
ผู้ใหญ่เป็นผู้ชายตีเป็น
เป็น
ห้า
เป็นห้าแล้วก็เกี่ยวก็เก้าเนาะลูก
เออ ครับผม
จ้า
อืม ถ้าเกิดไม่ เก้าหนึ่งเจ็ด ก็จะเป็น สี่เก้าห้า
จ้านั่นแหละ
อืมก็คือมันตีมันตีได้ตัวหนึ่งเนาะแม่ครูเนาะ
มีสองอย่าง จ้า จ้า
อืม
อืมสี่เก้าห้าก็งามเนาะค่ะเนาะ
ครับ
สี่เก้าห้า
อืม
ค่ะ
ครับ ครับ ก็คือว่าแม่ แม่ครูได้ ได้จด จดเลขตัวนี้ไปเสี่ยง หรือว่าไปอะไรไหมครับ หรือว่าอยู่ดี ๆ ตกเย็นก็ฝันเลย
ฝันเลยลูกแม่ไม่ได้เสียงไม่ได้อะไรคือแม่ปล่อยไปแล้วก็แม่ก็นอนฝันเลยค่ะ
ครับ
แม่ก็อธิษฐานอยู่ก่อนนอนอย่างนี้นะให้ลูกฝันดีนะถ้าว่าเลขที่ลูกปล่อยไปเข้าแล้วอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
ค่ะ
จ้ะแม่อธิษฐานอยู่
อื
อืม วันนั้นคุณแม่ปล่อยตัวไหนบ้างนะคะแม่
ม
ก็แม่ก็ปล่อยไอ้เก้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็อะไรนะ
ห้าห้าเจ็ด
ห้าห้าเจ็ด
ครับ
แล้วก็มีเลขคุณยายเนาะ
มีเลขของคุณยาย
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
เออ
จ้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแ
นะคะ
เออ
ต่เลขคุณยายเพิ่มไปแปดหนึ่งหกอีกเนาะลูกเนาะ
ครับครับแม่
อืม
จ้า
อืม แต่ของยายเลขมันเพิ่มมา แปดหนึ่งหก นะครับ
จ้า
อืม
แล้วก็วันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายเพิ่มความฝันคุณแม่ลัดดาด้วยเนาะ
อืมครับ
สี่เก้าห้า
สี่เก้าห้า
ค่ะ
เลข
ครับผม
ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกเนาะ
ฝันว่าได้เกี่ยวเขา
ครับ
เอฟ ซี พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เจ้าค่ะ
ครับผม
ฝันดีมากเลยนะคะแม่ ถ้าว่าฝันได้เกี่ยวข้าว
เออใช่ตามลัทธิอาจารย์แต่ละท่านเนี่ย
อืม
ก็คือฝันได้เกี่ยวข้าวส่วนใหญ่เลขมันจะเข้าแล้วนะครับแม่ครู
ใช่เขาว่าเลขเข้าอย่างนี้นะแม่ก็เอ๊ะมาฝันคืนปล่อยเลข
อืม อืม
ปล่อยเลขไปพอตกกลางคืนมาก็มาฝัน
ครับ ในความฝันนี่คนเขาเกี่ยวกันเต็มทุ่งเลยใช่ไหมแม่?
คนก็เกี่ยวเยอะแยะแต่เห็นชัดคือผู้ใหญ่บ้าน
อืมผู้ใหญ่บ้านชื่ออะไรนะครับแม่ครู?
จ้ะ ชื่อเอ่อผู้ใหญ่ทวย
ถ้วยก็ถูกหรือเปล่าแม่ครู?
ก็นั่นแหละแม่เห็นชัดเจนเลย
เออ ทอทหารเนาะ
จ้ะว่าโอ้ผู้ใหญ่บ้านมาช่วยเกี่ยวมาช่วยเกี่ยวข้าวเอ่อลูกบ้าน
ครับ
ว่างี้นะ
อืม ครับ แต่ แต่ถ้า ถ้ามันไม่เป็น เก้าหนึ่งเจ็ด แอดมินคิดว่ามันจะเป็น สี่เก้าห้า แน่นอน หรือไม่ก็ สี่ห้าเก้า
จ้ะ สี่
ค่ะ
ครับ
สี่ห้าเก้าสี่เก้าห้านี้ก็สวยนะลูก
ค่ะ
ครับผม
จ้ะ
อืม เหมือนงวดนั้นเนาะที่แอดมินช่วยแม่ครูตีเลข เก้าเจ็ด
ตีเก้าเจ็ดมาตรงๆเลย
เออมาตรง ๆ เลย เก้าเจ็ด เนาะ
อันนั้นปู่ ปู่เป็นปู่งูใหญ่เนาะ
ปู่งู
เออ
ก็ตีเป็นเก้า
ใหญ่
อืม
อ่า
แล้วก็เจ็ดเศียรก็เป็นเจ็ด
เจ็ด
อืม
ก็เป็นเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
ตีง่ายๆเลยเนาะงวดนั้น
ครับ ๆ อืม แต่ว่าส่วน ส่วนตัวนี้แม่ครูชอบไปที่ เก้าหนึ่งเจ็ด
ใช่เก้าหนึ่งเจ็ด
ครับ
หนึ่งเจ็ดนี่แหละลูก
อืม เอางี้ไหมครับแม่ครู ก็คือวันที่แม่ครูเนี่ยย้ายปู่แปดศอกท่านขึ้นมาเนี่ย เราเอากระดาษเลขมาให้แก ให้ปู่ท่านเหยียบไว้ได้ไหมครับแม่ครู เพื่อช่วยให้ปู่ท่านดลบันดาลให้มันเข้าอย่างงี้นะครับ
เอ่อวันคอยดูตอนเย็นเนาะ
ครับ
ค่ะ
พรุ่งนี้ค่ะ
ครับ อืม เนาะ แล้วก็
ก็พรุ่งนี้แม่ลัดดาก็จะทำแบบว่าพิธีแบบเรียบง่ายใช่ไหมคะ
เรียบง่ายทำเองอะไรเองลูกเอ้ย
อืม ครับ
ค่ะ
เราจะไปหามันก็มันก็ยากนะ
ครับผม ครับ
นายจะเงินทองใส่ค่าครูค่าใครเขาอีกเนาะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ก็มีขันธ์ห้ามันอยู่ที่ปากเราเนาะอัญเชิญเพราะว่าท่าน
ครับ
ค่ะ
ก็เนาะคุ้มครองเรามาช่วยเราพอได้อยู่ได้เนาะ
อยู่ ค่ะอยู่ที่
ครับ
ใช่
ใจเนาะแม่เนาะ
นั่นแหละลูก
อืมครับ ก็คือปู่ท่านนี่ก็
อืม
ขอให้ท่านคุ้มครองให้สุขสบายไปเนาะลูกเนาะ
เป็น ครับ ครับ
ให้ได้อยู่ได้กินได้
อืม
วิทย์หนี้วิทย์สินกันไปอย่างนี้นะ
ครับครับผม
ช่วงที่ว่าถูกบ่อยๆน่ะค่ะสามสี่งวดติดกันน่ะ
ใช่ พอพึ่งบารมีปู่แปดศอกปู่พญางูใหญ่
ค่ะปู่เพิ่
อืม
แม่มวยนางนีใช่ลูก
นก็อยู่ข้างบนเนาะค่ะเนาะ ที่ว่าถูกติดกันสามสี่งวดติด
เออ
นั่นจ้ะนั่นแหละลูก
เออใช่
ที่ว่าเคยเข้าสามตัวตรงๆมาแล้วนะคะ
หรือว่าไม่แน่เราอาจจะทำผิดก็ได้เนาะแม่ครูเนาะ
เนาะ
ก็นั่นแหละลูกเออ
ย้ายเพิ่นลงไปข้างล่าง
ใช่
สงสัยเนาะค่ะเนาะ
อืมครับ
อืม
อ่า ท่านคงจะดีใจแล้วเนาะ พอบอกว่าจะย้ายขึ้นมาข้างบน
ค่ะ
ท่านก็มาช่วยดับไฟให้เลย
ใช่
อืม
นะครับ
แล้วก็ท่านก็ดื่มไอ้นั้นด้วยเนาะเราก็ไม่รู้ไง
ค่ะ
อ๋อ
อ่า
ครับ
แต่ก่อนไม่ใส่เหล้านะ
อืม
เออ
ครับ
ทีนี้ไม่รู้ยังไงแม่ก็ไม่ได้ใส่เลยทีแรกๆเลยนะแม่เอาเหล้าไปถวายเป็นขวดเล็กเลยนะ
อ๋อครับ ครับ
ค่ะ
ทีแรกๆเลยอ่ะ
ครับ
เออทีนี้เราไม่เคยได้ใส่เหล้าให้ท่านด้วยไง
นานแล้วใช่ไหมครับแม่ครู
ใช่นานแล้ว
ตั้งแต่เราย้ายลงไปข้างล่างเลยแม่น
อืม
อืมใช่ลูก
บ่ค่ะ
อืม ครับ เนาะ ก็จะได้อัญ อัญเชิญท่านขึ้นมาไว้ด้านบนนะครับให้มาเป็นสิริมงคล
ค่ะ
ให้
เป็นครูโดยตรงของแม่ครูเนาะ
จ้าเป็นใช่เป็นบรมครูเป็นครูบาอาจารย์เลย
อืม ครับผม เนาะ ก็คือแม่ครูนี่เน้นย้ำไปที่ตัวเลข เก้าหนึ่งเจ็ด เนาะแม่ครู
เก้าหนึ่งเจ็ดลูกหนึ่งเจ็ด
ครับ ก็ให้ท่านผู้ชมกลับหัวกลับหางเอาเองเนาะ แล้วก็ในเนี้ยแอดมินกลับให้แล้วนะครับ
ใช่
เป็นตัวกันเนาะแม่ครูเนาะ
จ้า จ้า
อืม
แล้วก็อย่าลืมแปดหนึ่งหกด้วยนะ
อืม ครับ
ค่ะ
อืม เพราะว่างวดก่อนเนี่ยคุณแม่ให้ สองสองเจ็ด เนาะ คุณยาย
จ้า
คุณยาย
จ้า
นะครับ อืม มีบางคนว่า เอฟ ซี บางคนคอมเมนต์มาบอกว่าถ้าเกิดแม่ครูนี่เอามาบอกออกกล้อง มันอาจจะไม่ออกที่คุณยายท่านบอกอย่างนี้ เกี่ยวไหมครับผม
ไม่ลูก แม่ก็ไม่รู้นะลูกเอ้
อืม ครับผม ไม่น่าจะเกี่ยวเนาะ
ย
ก็คือว่าตัวไหนที่มันจะออกสุดท้ายมันก็ออกครับ
ใช่
ค่ะมันมันอยู่ที่ดวงเด้
ใช
อืมมันอยู่ที่ดวง
่
ค่ะ
อันนี้มันอยู่ที่บุญที่วาสนาเนาะคนเราดวงวาสนามันไม่เหมือนกันจริงๆลูก
อืม ครับ ครับผม
คือจั่งเราเอาเลขคุณยายกับเลขแม่ลัดดามามาออกบาง
ใช่
อืม
คนก็ไปตามแต่เลขแม่ลัดดาเพิ่นก็บ่ถูกคือเก่า
อืม ใช่
นะคะ
แมน
นะครับผมอยู่ที่เลขมันจะออก
อยู่ที่ดวงจริง
ถ้ามันจะออกสุดท้ายไงมันก็ออกเนาะแม่ครูเนาะ
มันก็ออกใช่ลูก
อืม ครับผม โอเคเนาะ ยังไงก็ขอขอบคุณแม่ครูลัดดามากๆนะครับ ขอบคุณครับ
จ้าลูก
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่
ค่ะ
ผม
ะจ้า
ครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันเอาไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของแม่ครูลัดดาโค้งสุดท้ายนะครับเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ